โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ผมจะสอนวิธีการปั้มคนดูไลฟ์สดของ Facebook นะครับ ด้วยเว็บไซต์ของ LikeKM นี่นะ น่าจะผมจะเลือกเป็น นี่นะคนนี้นะ นี่นะคนดูอยู่สองคนนะ แล้วก็ขั้นตอนแรกให้ทุกคนมาที่หน้าเว็บไซต์ของ LikeKM ก่อนนะครับ แล้วก็ กดสมัครสมาชิกตรงนี้ แล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็ติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกได้เลยนะ อันนี้ผมมีสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ใช้งานเลยนะครับ นี่นะตามเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะ ให้ทุกคนเลือกครับว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะ แล้วก็ เลือกบริการที่เราต้องการปั๊มนะครับ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะ ผมจะเลือกของ Facebook นะ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกบริการของ ไหนนะปั๊มคนดูไลฟ์สดอ่ะอ๋อไม่มีนี้เหรอ นี่นะ เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับตรงนี้ แล้วก็เลือกเลยต้องการปั๊มละสิบห้านาที หกสิบนาที เก้าสิบนาที สามารถเลือกได้เลยนะครับ ผมจะปั๊มสักสิบห้านาทีนะอันนี้นะ นี่นะ อันดับคือสิบนะครับ สิบสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นวิวนะ นี่ลิงก์วิธีการลิงก์ให้คนมาที่หน้าของไลฟ์สดของตัวเองนะครับ แล้วก็ คัดลอกลิงก์ด้านบนมานะ แล้วก็วางในส่วนของลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกคนดูนะ ผมจะปั๊มสักเท่าไหร่ดีนะ นี่นะห้าสิบคนดูนะห้าสิบวิวนะ นี่นะห้าสิบห้าจุดห้าบาทเท่านั้น ราคาโคตรถูกนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะ นี่นะสั่งซื้อเรียบร้อย ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รหัส หนึ่งแปดแปดเก้า นะครับ แล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ เช็ครหัสของเราหน้าหนึ่งแปดเก้าเก้านะครับ แล้วก็สถานะรอดำเนินการอยู่นะครับ แล้วก็ ใครที่ยังไม่มีเครดิตอยู่และไม่เคยเติมเงินผมสอนเดี๋ยวจะสอนวิธีการเติมเงินนะ ให้ทุกคนกดมาที่เติมเงินตรงนี้ แล้วก็ เลือกช่องทางต้องการเติมนะ มีสามช่องทางนะครับ สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็สออังเปานะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถ เติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ อันนี้บริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถเช็คได้ที่นี่เลยนะ นี่นะ เรทราคาขั้นต่ำสูงสุดสามารถเช็คได้หมดเลยนะ นะเดี๋ยวผมจะรอสักครู่ว่าจะขึ้นไหม ตัดมาตอนที่มันขึ้นเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว สี่สิบแปด คนดูที่เราปั๊มไป นี่นะ ไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทียอดก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวคนดูจะมาดูประมาณสิบห้านาทีแล้วเขาจะหายไปนะ ใครที่สนใจปั๊มคนดูไลฟ์สดของ Facebook เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LikeKM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ